สวัสดีครับ พี่น้องและแขกผู้มีเกียรติที่รักยิ่งในองค์พระเยซูคริสต์ทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับนายแพทย์กรัณย์ บุญเจียรในบทเรียนเฝ้าเดี่ยวชุดยุคสุดท้าย และวันนี้เป็นตอนที่สามเรามีโอกาสได้มาดูร่วมกันในหนังสือดาเนียลบทที่สาม กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ทรงสร้างประติมากรรูปหนึ่งด้วยทองคำสูง ยี่สิบเจ็ด เมตร กว้างเกือบ สาม เมตร ทรงตั้งไว้ณที่ราบดูราในมณฑลบาบิโลน แล้วกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์รับสั่งให้ประชุมพวกอุปราช องคมนตรี ผู้ว่าราชการมณฑล มนตรี นายคลัง ผู้พิพากษา ตุลาการ และบรรดาเจ้าหน้าที่ของมณฑล ให้เข้ามาในงานฉลองประติมากร ซึ่งกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ได้ทรงตั้งขึ้น แล้วพวกอุปราช องคมนตรี ผู้ว่าราชการมณฑล มนตรี นายคลัง ผู้พิพากษา ตุลาการ และบรรดาเจ้าหน้าที่ทั้งหลายของมณฑลได้เข้ามาประชุมเพื่องานฉลองประติมากร ซึ่งกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ได้ทรงตั้งขึ้น เมื่อเขาทั้งหลายมายืนอยู่หน้าประติมากร ซึ่งกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ได้ทรงตั้งขึ้น โฆษกก็ประกาศเสียงดังว่า พระราชามีพระราชโองการมายังทุกชนชาติ ทุกเผ่าทุกภาษา เมื่อท่านทั้งหลายได้ยินเสียงเขาสัตว์ปี พิณเขาคู่ พิณสี่สาย พิณใหญ่ ปี่ถุง และเครื่องดนตรีทุกชนิด ให้ท่านกราบลงนมัสการประติมากรทองคำซึ่งกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ได้ทรงตั้งไว้ ผู้ใดไม่กราบนมัสการก็ให้โยนผู้นั้นเข้าไปในเตาที่ไฟลุกอยู่ทันที เพราะฉะนั้นพอประชาชนได้ยินเสียงเขาสัตว์ปี พิณเขาคู่ พิณสี่สาย พิณใหญ่ ปี่ถุง และเครื่องดนตรีทุกชนิด ชนทุกชาติทุกเผ่าทุกภาษาก็กราบนมัสการประติมากรทองคำซึ่งกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ได้ทรงตั้งไว้ ในครั้งนั้นพวกเคลเดียบางคนมาเข้าเฝ้าและฟ้องชาวยิวโดยเจตนาร้าย เขาทูลกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ว่า ข้าแต่พระราชา ขอทรงพระเจริญเป็นนิจ ข้าแต่พระราชา ฝ่าพระบาททรงออกกฤษฎีกาแล้วว่า ทุกคนที่ได้ยินเสียงเขาสัตว์ปี พิณเขาคู่ พิณสี่สาย พิณใหญ่ ปี่ถุง และเครื่องดนตรีทุกชนิด จะต้องกราบนมัสการประติมากรทองคำ ผู้ใดไม่กราบนมัสการก็จะถูกโยนเข้าไปในเตาที่ไฟลุกอยู่มีคนยิวบางคนที่ฝ่าพระบาทแต่งตั้งให้เป็นผู้บริหารมณฑลบาบิโลน คือชัดรัก เมชาก และอาเบดเนโก ข้าแต่พระราชา คนเหล่านี้ไม่เชื่อฟังกฤษฎีกาของฝ่าพระบาท เขาไม่ยอมปรนนิบัติบรรดาพระของฝ่าพระบาท หรือนมัสการปฏิมากรทองคำ ซึ่งฝ่าพระบาทได้ทรงตั้งไว้ เรามีโอกาสข้ามไปในข้อที่สิบหกนะครับ ชัดรัก เมชาค และอาเบดเนโกทูลพระราชาว่า ข้าแต่เนบูคัดเนสซาร์ ข้าพระบาททั้งหลายไม่จำเป็นจะต้องตอบฝ่าพระบาทในเรื่องนี้ ข้าแต่พระราชา ถ้าพระเจ้าของพวกข้าพระบาท ผู้ซึ่งข้าพระบาทปรนนิบัตินั้น พอพระทัยจะช่วยกู้พวกข้าพระบาทให้พ้นจากเตาที่ไฟลุกอยู่ พระองค์ก็จะทรงช่วยกู้พวกข้าพระบาทให้พ้นจากพระหัตถ์ของฝ่าพระบาท ถึงแม้ไม่เป็นเช่นนั้น ข้าแต่พระราชา ขอฝ่าพระบาททรงทราบว่าพวกข้าพระบาทจะไม่ปรนนิบัติพระของฝ่าพระบาทหรือนมัสการปฏิมากรทองคำซึ่งฝ่าพระบาทได้ทรงตั้งขึ้น แล้วเนบูคัดเนสซาร์ทรงเกรี้ยวกราดยิ่งนัก พระพักตร์ของพระองค์ก็แสดงความไม่พอพระทัยชัดรัก เมชาค และอาเบดเนโก พระองค์มีรับสั่งให้ทำเตาไฟให้ร้อนกว่าปกติอีกเจ็ดเท่า และพระองค์มีรับสั่งให้บางคนที่มีกำลังมากในกองทัพมามัดชัดรัก เมชาค และอาเบดเนโก และให้โยนเข้าไปในเตาที่ไฟลุกอยู่แล้วคนเหล่านี้ก็ถูกมัดไว้ขณะที่ใส่เสื้อกางเกง หมวก และเครื่องแต่งกายอื่นๆ และถูกโยนเข้าไปในเตาที่ไฟลุกอยู่ เนื่องจากพระบัญชาของกษัตริย์นั้นเร่งด่วนมาก และเตาไฟก็ร้อนจัด เปลวไฟจึงได้ฆ่าคนที่อุ้มชัดรัก เมชาค และอาเบดเนโก และชายทั้งสามนี้คือชัดรัก เมชาค และอาเบดเนโกก็ตกลงไปในเตาไฟที่ลุกอยู่ทั้งๆที่ยังถูกมัด ขณะนั้นกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ประหลาดพระทัยทรงลุกขึ้นโดยฉับพลัน พระองค์ตรัสกับบรรดาพระสหายของพระองค์ว่าเรามัดสามคนโยนเข้าไปในไฟไม่ใช่หรือ เขาทูลตอบพระราชาว่าข้าแต่พระราชาจริงพะยะค่ะ พระองค์ตรัสตอบว่าแต่เราเห็นสี่คนกำลังเดินอยู่กลางไฟไม่ถูกมัดและไม่เป็นอันตรายรูปร่างของคนที่สี่นั้นดูเหมือนองค์เทพบุตร แล้วเนบูคัดเนสซาร์เสด็จมาใกล้ประตูเตาที่ไฟลุกอยู่นั้น ตรัสว่าชัดรัก เมชาค และอาเบดเนโกผู้รับใช้ของพระเจ้าสูงสุดจงออกมาเถิด จงมาที่นี่ แล้วชัดรัก เมชาค และอาเบดเนโกก็เดินออกมาจากไฟ พวกอุปราช องคมนตรี ผู้ว่าราชการมณฑล และพระสหายของกษัตริย์ก็ห้อมล้อมเข้ามา เห็นว่าไฟไม่มีอำนาจอะไรเหนือร่างกายของคนเหล่านี้ ผมบนศีรษะของเขาก็ไม่งอเสื้อก็ไม่เสียหาย ไม่มีกลิ่นไฟที่ตัวพวกเขาเลย เนบูคัดเนสซาร์ตรัสว่าสาธุการแด่พระเจ้าของชัดรัก เมชาค และอาเบดเนโก พระองค์ผู้ทรงใช้ทูตสวรรค์มาช่วยกู้ผู้รับใช้ของพระองค์ ผู้ที่วางใจในพระองค์ไม่ฟังคำบัญชาของกษัตริย์และยอมพลีชีวิตของเขาเสียดีกว่าปรนนิบัติและนมัสการพระอื่นนอกจากพระเจ้าของพวกเขาเอง เพราะฉะนั้นเราจึงออกกฤษฎีกาว่าชนทุกชาติทุกเผ่าทุกภาษาคนใดที่กล่าวลบหลู่พระเจ้าของชัดรัก เมชาค และอาเบดเนโก จะถูกทึ้งแขนขาออกเสีย และบ้านเรือนของเขาจะถูกทำให้เป็นเศษเล็กเศษน้อย เพราะไม่มีพระอื่นใดที่สามารถช่วยกู้แบบนี้ได้ แล้วกษัตริย์ทรงเลื่อนยศชัดรัก เมชาค และอาเบดเนโก ให้สูงขึ้นอีกในมณฑลบาบิโลน สำหรับคริสเตียนแล้วเราเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในดาเนียลบทที่สามนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ ซึ่งอันที่แท้จริงแล้วก็มีหลักฐานมากพอสมควรที่เราจะคลำได้ แล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตในสมัยของกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์เมื่อกว่า สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย ปีก่อนนั้น แท้จริงแล้วหากดูให้ดีพิเคราะห์ดูให้ดีจะเห็นว่ามันเป็นเหมือนเงาของยุคสุดท้ายของช่วงเวลากลียุคที่จะตามมาด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อคนของพระเจ้า เมื่อผู้ที่รักและนมัสการพระเจ้าองค์เดียวเที่ยงแท้นั้น ก็จะถูกข่มเหงในลักษณะที่คล้ายกันนี้ เพราะฉะนั้นผมจึงขออนุญาตให้หัวข้อคำแบ่งปันในวันนี้ว่าเงาของยุคสุดท้าย ประการที่หนึ่ง ผู้มีอำนาจจะสั่งให้ผู้คนนมัสการตนแทนพระเจ้า ผลจากคำพยากรณ์เรื่องปฏิมากรยักษ์ที่เนบูคัดเนสซาร์ได้รับในดาเนียลบทที่สอง พระเจ้าได้กล่าวว่าส่วนศีรษะของปฏิมากรนั้นคือทองคำ ซึ่ง เล็งถึงอาณาจักรบาบิโลน เล็งถึงตัวกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์แต่ยังมีคำเผยพระวจนะต่อจากนั้นอีกว่าหลังจากการสิ้นสุดของอาณาจักรศีรษะที่เป็นทองคำแล้ว ก็จะมีอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และเกรียงไกรในโลกในเวลาต่อๆมาต่อจากส่วนศีรษะที่เป็นทองคำก็คือส่วนอกและแขนที่เป็นเงิน ซึ่งปัจจุบันเราทราบว่าเล็งถึงอาณาจักรเปอร์เซีย หรือเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศอิหร่าน หรือชนชาติอิหร่านในปัจจุบันนั่นเอง ซึ่งเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มากต่อจากบาบิโลน แล้วจะมีอาณาจักรที่ตามมาต่อจากนั้นเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ หลังจากอาณาจักรเปอร์เซียได้ล่มสลายแล้วก็หมดอำนาจไปนั่นก็คืออาณาจักรกรีก โดยเฉพาะการนำของอเล็กซานเดอร์มหาราชผู้ทรงเป็นกษัตริย์ที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์โลก และหลังจากการสิ้นสุดการล้มลงของอาณาจักรกรีก ก็จะมีอาณาจักรที่สี่ตามมาเป็นอาณาจักรที่เป็นส่วนของขาที่เป็นเหล็ก ซึ่งเรารู้กันดีในปัจจุบันว่าคำพยากรณ์นั้นเล็งถึงอาณาจักรโรมัน แล้วหลังจากอาณาจักรโรมันได้สิ้นสุดลงหรือว่าเสื่อมอำนาจลง ก็จะมีอาณาจักรที่ห้าเป็นอาณาจักรผสม หมายความว่ามีส่วนที่เป็นเหล็กบ้าง มีส่วนที่เป็นดินบ้าง ซึ่งเป็นคำพยากรณ์ที่เล็งถึงการปกครองหรือว่ารูปแบบของประเทศต่างๆ รูปแบบของการรวมกลุ่มการรวมตัวอย่างหลวมๆ อย่างเช่นในปัจจุบัน ซึ่งมีองค์กรระดับนานาชาติมากมายที่รวมตัวกันอย่างหลวมๆนั่นเอง ถัดจากอาณาจักรที่เป็นเหล็กบนดินไป ก็จะมีคำพยากรณ์มาอีกในดาเนียลบทที่สองที่ได้กล่าวว่าหินซึ่งถูกตัดออกไม่ใช่ด้วยมือของมนุษย์จะมากระทบที่ส่วนของประติมากรยักษ์นั้นที่เท้าแล้วทำให้อาณาจักรโลหะทั้งสิ้นนั้นแตกสลายไปและหาไม่พบอีกเลย แต่ส่วนหินซึ่งดูเหมือนว่าเล็กในทีแรกนั้นสุดท้ายได้กลายเป็นภูเขาใหญ่โต ซึ่งสิ่งนี้นั้นก็เล็งถึงพระคริสต์หรือว่าพระเมสสิยาที่จะมากำราบอาณาจักรของมนุษย์ทั้งสิ้นในโลกนี้ ซึ่งแท้จริงแล้วอาณาจักรของมนุษย์นั้นก็อยู่ภายใต้การปกครองของมารซาตานนั่นเอง หินซึ่งเล็กน้อยนั้นสุดท้ายกลายเป็นภูเขาใหญ่โต ก็เปรียบเสมือนกับเมล็ดมัสตาร์ดที่กล่าวถึงในพระกิตติคุณ ซึ่งสุดท้ายจะกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ในลักษณะคล้ายๆกัน แล้วภูเขานี้ก็ใหญ่โตไปจนทั่วทั้งพิภพนั่นเล็งถึงการปกครองของพระเยซูคริสต์ในยุคสมัยใหม่นั้นที่จะเต็มไปทั้งพิภพนั่นเอง และนั่นคือยุคสมัยใหม่ที่เป็นยุคแห่งความสมบูรณ์พูนสุข เป็นยุคแห่งการปกครองของพระเยซูคริสต์ในหนังสือวิวรณ์ยี่สิบนั้นอาจจะเรียกว่ายุคพันปี เป็นยุคที่จะไม่มีการร้องไห้และการขบเคี้ยวเคี้ยวฟันอีกต่อไป ในดาเนียลบทที่สองข้อสี่สิบสี่นั้นได้กล่าวว่า พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์จะทรงสถาปนาราชอาณาจักรหนึ่ง ซึ่งไม่มีวันถูกทำลาย หรือถูกมอบให้ชนชาติอื่น ราชอาณาจักรนั้นจะทำให้ราชอาณาจักรเหล่านี้ทั้งหมดแตกเป็นชิ้นๆจนพินาศไป และราชอาณาจักรนั้นจะตั้งมั่นอยู่เป็นนิจ นี่คือคำพยากรณ์ที่ที่พระเจ้านั้นได้ให้กับกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรที่สุดในโลกในยุคนั้น คือเนบูคัดเนสซาร์และได้แดเนียลซึ่งเป็นคนของพระเจ้าแก้ฝัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเนบูคัดเนสซาร์ซึ่งได้รับการแก้ฝันจากแดเนียลคนของพระเจ้า น่าจะกระจ่างแจ้งอยู่แก่ใจ และรู้ว่าสุดท้ายอาณาจักรของท่านนั้นจะต้องถูกถ่ายโอนไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ดังเช่นที่ได้สรุปไว้ในแดเนียลบทที่สองตอนปลาย ในข้อที่ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ได้กล่าวว่า และสุดท้ายเนบูคัดเนสซาร์ก็ทรงกราบลงและเคารพแดเนียล ทรงบัญชาให้นำเครื่องบูชาและเครื่องหอมมาถวายแดเนียล และตรัสกับแดเนียลว่าแน่ทีเดียวพระเจ้าของท่านทรงเป็นพระเจ้าเหนือพระทั้งหลาย และทรงเป็นองค์เจ้านายเหนือพระราชาทั้งปวง ทรงเป็นผู้เปิดเผยความลึกลับ เพราะท่านสามารถเปิดเผยความลึกลับนี้ได้ ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ในแดเนียลบทที่สองเนี่ยน่าจะจบลงด้วยอย่างด้วยดี กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นั้นสุดท้ายก็ต้องถ่อมลงต่อพระเจ้าที่เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ เรื่องราวน่าจะไม่มีอะไรหลังจากนั้น แต่ปรากฏว่าเหตุการณ์ในแดเนียลบทที่สามเกิดขึ้น เมื่อกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์กลับมาสร้างสิ่งซึ่งเป็นเหมือนตัวแทนของตนเอง และเป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งการต่อต้านพระเจ้า ถ้าเราเปรียบเทียบดูความแตกต่างระหว่างประติมากรทั้งสองนะครับ อย่างรูปที่ท่านเห็นทางซ้ายนี่คือประติมากรในแดเนียลบทที่สอง อันนี้คือภาพนิมิตที่เนบูคัดเนสซาร์เห็น เป็นนิมิตที่มาจากพระเจ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่จำต้องเกิดอย่างแน่นอน เพราะพระเจ้าพยากรณ์ไว้ แต่รูปประติมากรในแดเนียลบทที่สามนั้นคือประติมากรซึ่งเป็นทองคำทั้งตัว สิ่งนี้ไม่ได้มาจากพระเจ้า แต่มาจากแนวคิดของเนบูคัดเนสซาร์เอง การที่เป็นทองทั้งตัวหัวจรดเท้าแสดงว่าลึกๆแล้วนั้นเนบูคัดเนสซาร์ได้ล่วงรู้ถึงอนาคตแล้ว และรู้แน่แล้วว่าวันหนึ่งพระเจ้าจะต้องผ่องถ่ายอำนาจไปจากบาบิโลนจนกระทั่งถึงอาณาจักรแห่งพระเมสสิยา แต่ไม่ได้ยอม และเพราะความไม่ได้ยอมเพราะความต่อต้านนั้นจึงได้สร้างสิ่งสมมุติซึ่งเล็งถึงความยิ่งใหญ่ของตนเอง ถ้าพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์บอกว่าตนเป็นเหมือนทองคำที่ศีรษะ ข้าก็จะขอเป็นทองคำทั้งตัว เล็งถึงการที่ปรารถนาจะคงอยู่ตลอดไป ไม่มีอาณาจักรเงิน ไม่มีอาณาจักรทองสำริด นั่นรวมถึงไม่มีอาณาจักรแห่งพระเมสสิยาด้วย นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมต้องเป็นทองทั้งตัว นั่นคือสิ่งที่เล็งถึงการที่ไม่ยอมจำนนต่อพระเจ้านั่นเอง ไม่ยอมให้พระเจ้าเข้ามาสถาปนาอาณาจักรของพระองค์ ไม่ได้แตกต่างจากมารซาตานและลูกสมุนของมันที่พยายามอย่างยิ่งที่จะขัดขวางการลงมาของพระเยซูคริสต์ครั้งที่สองนั่นเอง ถ้าเรามาพิเคราะห์ร่วมกันในดาเนียลตอนต้นของบทที่สามเราจะเห็นว่าคนมากมายจริงๆในหลากหลายชั้นยศที่ได้เข้าร่วมในการชุมนุมครั้งนี้มีข้าราชการต่างๆมากถึงแปดชั้นยศมาในร่วมในการฉลองปฏิมากรแสดงว่าสิ่งนี้นั้นเป็นสิ่งที่ กษัตริย์หรือตัวเนบูคัดเนสซาร์นั้นให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก ซึ่งถ้าหากมองในมุมทางการเมืองก็อาจมองได้ว่าเป็นเรื่องที่แปลก เพราะว่าแท้จริงแล้วบาบิโลนนั้นมีพระต่างๆอยู่มากมาย ตั้งแต่ยุคบาบิโลนเก่า ซึ่งนับเป็นพันปีก่อนสมัยเนบูคัดเนสซาร์ด้วยซ้ำ แต่การที่เนบูคัดเนสซาร์นั้นไม่ได้กล่าวถึงอำนาจพระใดเลย แต่กลับยกตนขึ้นเอง นั่นแสดงเจตนาให้เห็นว่าเนบูคัดเนสซาร์นั้นประสงค์ที่จะสถาปนารัฐบาลรวมของโลกนี้เกิดขึ้นปรารถนาที่จะรวมศูนย์อำนาจในทางการปกครองมาอยู่ที่ตนเองแต่เพียงผู้เดียว ความพยายามของเนบูคัดเนสซาร์นั้นก็เหมือนกับรัฐบาลโลกแห่งกลียุคที่จะเกิดขึ้นตามคำพยากรณ์ในหนังสือวิวรณ์นั่นเอง แท้จริงแล้วนี่ก็เป็นสิ่งที่เหมือนเดจาวูหรือว่าเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วด้วยซ้ำในสมัยนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจกล่าวได้ว่าเนบูคัดเนสซาร์นั้นเป็นเหมือนแอนตี้ไครสต์ในยุคแรกๆที่พยายามจะสร้างอาณาจักรของสัตว์ร้ายที่จะควบคุมและข่มเหงคนของพระเจ้า ตั้งตนเป็นใหญ่แบบเดียวกันเป๊ะทั้งทางการเมืองทั้งทางศาสนา มีการเตรียมการอย่างประณีตเพื่อให้บรรยากาศนั้นดูดีและน่าเลื่อมใส มีบรรยากาศที่ยิ่งใหญ่ตระการตา ทั้งยังมีดนตรีประกอบงานเพื่อให้มีความน่าประทับใจมากยิ่งขึ้น ก็ไม่ต่างจากเหตุการณ์ในช่วงเวลากลียุคที่จะมีการอัศจรรย์มากมาย เป็นเหมือนดนตรีที่จะบรรเลงให้คนนั้นมีความรู้สึกเลื่อมใสศรัทธา มีความรู้สึกว่าง่ายในการที่จะนมัสการพระเหล่านี้ อย่างเต็มใจโดยที่ไม่รู้สึกมากมายว่าเป็นการบังคับจนเกินไป การที่สองผมได้เห็นว่าผู้มีอำนาจนั้นจะบีบคั้นผู้คนทั้งทางการเมืองและศาสนา โดยปกติแล้วเนี่ยพี่น้องครับ การเมืองการปกครองไม่ว่าในระบอบใดๆ จะมีสิ่งที่เรียกว่าอาณาจักรกับศาสนาจักร ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะแยกกันอย่างชัดเจน อย่างบ้านเราศาสนาหลักก็จะแยกไปมีการปกครองเป็นของตนเอง ถ้าเป็นการเมืองทั่วๆไปในระบอบระบบก็จะเป็นรัฐสภา เป็นเรื่องของฆราวาสที่จะต้องทำการหรือไม่กระทำการออกกฎหมายต่างๆ ภายใต้รัฐธรรมนูญ แต่เมื่อใดเมื่อใดที่ผู้มีอำนาจทางการปกครองนั้น ถึงจุดหนึ่งถึงวันหนึ่งเริ่มลุกขึ้นและแสดงตัวว่าจะเป็นผู้มีอำนาจในทางศาสนาอีกด้วย กระทำตนเป็นศูนย์กลางทางด้านการเมืองการปกครอง เป็นศูนย์กลางทางด้านจิตวิญญาณอีกด้วย อย่างนี้ก็เริ่มมีความแปลกเกิดขึ้นแล้ว เพราะว่าเราคิดได้ในสองทางที่ต่างกันสุดขั้วเท่านั้นกับคนที่มีอาการแบบนี้ อย่างแรกคือเป็นไปได้ว่าคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่มีลักษณะวิปลาสหรือว่าวิกลจริตผิดเพี้ยนทางความคิดที่เรียกว่าอาการหลงผิด ลองคิดดูครับว่ามันปกติเสียที่ไหน บางที เพื่อนเราคนที่เราเห็นอยู่ประจำวันดีคืนดีจะลุกขึ้นมาและอุตริบอกว่าข้าเนี่ยเป็นพระเจ้า ข้าเนี่ยเป็นทวยเทพที่มีฤทธิ์อำนาจที่จะบันดาลอย่างนู้นหรืออย่างนี้ได้ ในฐานะที่ผมเป็นหมอเองเคยเรียนทางด้านจิตเวชตอนสมัยเรียนมหาวิทยาลัย แผนกจิตเวชก็จะมีคนไข้ประเภทนี้อยู่ไม่น้อยเลย มีความคิดว่าตัวเองมีอำนาจเป็นอย่างพระเจ้า เป็นอย่างพระได้ยินเสียงต่างๆ หรือว่ามีฤทธิ์ที่จะสั่งการใดๆ แต่ถ้าหากไม่ได้เป็นแบบนั้นเนี่ย แต่เขามีฤทธิ์อำนาจที่จะทำได้แบบนั้นจริงๆ พูดง่ายๆว่าเขาไม่ได้บ้าแต่ว่าเขามีอำนาจของวิญญาณชั่วจริงๆ ก็ต้องแสดงว่าเขามีวิญญาณปฏิปักษ์ของพระคริสต์อยู่จริงๆ ข้อแตกต่างจากคนป่วยจิตเวชคือเขาสามารถที่จะ ทำอิทธิปาฏิหาริย์ได้จริงๆในพระคัมภีร์บางข้อบางตอนใช่ไหมบอกว่าเขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะสั่งสายฟ้าลงมาได้มีอำนาจเหนือธรรมชาติที่จะกระทำการและดลบันดาลสิ่งต่างๆที่สำคัญก็คือว่าเขาจะนิยมความรุนแรงเขาจะข่มเหงคนของพระเจ้าไม่ว่าในยุคในสมัยไหนซึ่งบุคคลในประวัติศาสตร์เหล่านี้ล้วนมีวิญญาณเดียวกับคนผู้หนึ่งซึ่งจะเกิดมาซึ่งจะปรากฏมาในตอนท้ายยุคสุดท้ายและกลียุคนั่นคือแอนติคริสต์และจะบีบบังคับคนในโลกอย่างแสนสาหัสและกระทำตัวเสมือนเป็นพระเจ้าเสียเองซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของเนบูคัดเนสซาร์นั้นก็ไม่มีความจำเป็นอะไรครับต้องสร้างประติมากรทองคำยักษ์แบบนี้เพราะว่าไม่มีใครที่กล้าที่จะปฏิเสธกษัตริย์ที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกอยู่แล้วหลักฐานนั้นอยู่ในดาเนียลบทที่สามข้อสี่ถึงเจ็ดที่กล่าวว่าให้ท่านนั้นกราบลงนมัสการเพราะงั้นเนี่ยขุนนางทั้งหลายที่ที่มาเนี่ยไม่เพียงได้รับบัญชาให้กราบอย่างธรรมดาอันเป็นเหมือนการยอมรับอำนาจทางการเมืองแต่ว่าถูกสั่งให้นมัสการด้วยสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าประติมากรทองคำในที่นี้ไม่ได้ตั้งมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์อำนาจทางการเมืองเท่านั้นแต่เป็นเหมือนสัญลักษณ์อำนาจทางจิตวิญญาณอีกด้วยที่จะให้คนกราบบูชาและนมัสการเสมือนว่าเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ของตน ซึ่งสิ่งนี้ไม่ได้แตกต่างแม้แต่น้อยกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตในยุคสมัยช่วงเวลากลียุคก่อนการกลับมาของพระคริสต์ก็คือจะมีความเชื่อที่ถูกหลอมเป็นหนึ่งเดียวจะมีศาสนาที่ถูกเรียกว่าศาสนาสากลที่จะบูชาพระเจ้าเดียวแต่ว่าพระเจ้านั้นกลับเป็นพระเจ้าปลอมหลักการที่สามนะครับผู้ที่ไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจนั้นจะถูกข่มเหง ในดาเนียลบทที่สามข้อสิบเอ็ดได้กล่าวว่าผู้ใดไม่กราบนมัสการก็จะถูกโยนเข้าไปในเตาที่ไฟลุกอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่ตระการตาชวนตื่นตะลึงประติมากรยักษ์ใหญ่เท่ากับตึกแปดชั้นดนตรีที่บรรเลงมากมายหลายชิ้นบรรยากาศน่าจะดีมากมีแต่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นักดนตรีน่าจะถูกคัดมาแล้วว่ามีฝีมืออย่างดีดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรที่คนในในเวลานั้นที่เข้าประชุมจะกราบลงและนมัสการ ซ้ำยังมีคำขู่อีกต่างหากว่าถ้าไม่กราบนมัสการนั้นจะถูกประหารชีวิต ด้วยการโยนเข้าไปในเตาไฟเรื่องที่น่าสนใจก็คือเรื่องของรูปเคารพรูปเคารพในยุคโบราณนั้นก็คงเป็นแบบที่เราเห็นและศิลปินจินตนาการวาดให้เราดูสิ่งนี้ก็เป็นเหมือนเงาหรือภาพสะท้อนของเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในยุคสุดท้ายด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นการบัญชาการสร้างรูปเคารพโดยผู้นำสูงสุดในโลกยุคนั้นๆมีการบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีที่น่าหลงไหลเช่นเดียวกับช่วงเวลากลียุคที่จะมีการบรรเลงด้วยอิทธิปาฏิหาริย์อัศจรรย์ต่างๆที่ดูน่าหลงไหลเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยดูไม่มีปัญหาอะไรที่คนในที่ชุมนุมนั้นจะถูกชักนำและมีความรู้สึกโอเคที่จะกราบไหว้นมัสการรูปนั้นแต่ความเป็นจริงนั้นกลับกลายเป็นว่ามียิวหัวดื้ออยู่สามคนพี่น้องครับดื้อดึงแล้วไม่ยอมก้มหัวท่ามกลางข้าราชการซึ่งน่าจะหลายพันคนหรืออาจจะเป็นหลักหมื่นคนที่ก้มหัวกันทั้งหมด มียิวอยู่สามคนที่ยังยืนอยู่สามคนที่ยังยืนอยู่นี้ก็คือเมชาคชัดรักและอาเบดเนโกซึ่งเป็นสหายของแดเนียลนั่นเองนั่นทำให้มีการฟ้องร้องกษัตริย์เกิดขึ้นและแน่นอนว่าเนบูคัดเนสซาร์ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจมากนั้นไม่สามารถที่จะยอมรับได้กับสิ่งเหล่านี้ทำให้กษัตริย์นั้นกริ้วมากน่าจะโดนประหารทันทีแต่อาจจะด้วยคุณความดีที่เคยทำมาก่อนด้วยความที่เป็นสหายของแดเนียลมาก่อน ทำให้มีการสอบถามมีการไต่สวนเผื่อว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันในดาเนียลบทที่สามข้อสิบห้ากษัตริย์จึงได้บอกว่าถ้าพร้อมใจแล้วให้กราบลงอีกเสียที ให้กราบลงซะไม่ฉะนั้นจะต้องโดนแน่นอน มาถึงตรงนี้หลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่าทำเนียนๆไปได้ไหมถ้าเราเป็นเมชาคชัดรักและอาเบดเนโกในเวลานั้นเอ้าเนบูคัดเนสซาร์ก็ไม่ได้บอกให้เปลี่ยนศาสนาความเชื่อนี่แค่ขอให้กราบลงครั้งเดียวเท่านั้นเองพระวจนะของพระเจ้านั้นว่าไว้ต่อเรื่องนี้ว่าอย่างไร พี่น้องครับแนวทางเหล่านี้พระเจ้าได้ให้ข้อพระวจนะธรรมไว้ชัดเจนมากอยู่แล้วในอพยพบทที่ยี่สิบข้อสามถึงห้าได้กล่าวชัดเจนว่าห้ามมีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเราห้ามทำรูปเคารพสำหรับตนเป็นรูปสิ่งใดซึ่งมีอยู่ในฟ้าเบื้องบนหรือแผ่นดินโลกเบื้องล่างหรือในน้ำใต้แผ่นดินข้อห้านั้นชัดเจนมากว่าห้ามกราบไหว้หรือปรนนิบัติรูปเหล่านั้นอันที่จริงแล้วผมเชื่อว่าสหายชาวยิวทั้งสามคนของดาเนียลนี้เขาต้องมีความกลัวแน่ลองจินตนาการว่าเป็นเราเนี่ยเรากลัวไหมผมว่าเราก็กลัวเป็นผมเองผมก็กลัวในบรรยากาศแบบนั้นท่ามกลางการถูกข่มเหงการถูกบังคับให้ต้องกราบไหว้ ถ้าไม่ทำต้องถึงตายแต่ไม่ว่ากลัวหรือไม่กลัวอย่างไรเนี่ยเขาเลือกที่จะเชื่อพระเจ้าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพระเจ้าจะช่วยเขาในสถานการณ์อย่างนั้นจริงหรือเปล่าแต่เขาเลือกที่จะวางใจพระองค์ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่น่านับถือเป็นเรื่องที่น่าเอาเป็นแบบอย่างอย่างอย่างมากในการรักษาจุดยืนของตนบางทีเนี่ยเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะนึกถึงพระสัญญาในอิสยาห์บทที่สี่สิบสามข้อสองที่ได้กล่าวว่าเมื่อเจ้าเดินผ่านไฟเจ้าจะไม่ถูกไหม้และเปลวเพลิงจะไม่เผาเจ้าเขาไม่มีทางรู้น้ำพระทัยพระเจ้าได้จริงๆว่าพระเจ้าจะตอบสนองเขาตามพระสัญญาแบบนี้หรือไม่แต่ไม่ว่าความตายหรือชีวิตเขาเลือกที่จะเชื่อและวางใจพระเจ้าเขาเลือกที่จะตามพระเจ้ามากกว่า แน่นอนว่าการยืนยันแบบนี้เนี่ยทำให้เนบูคัดเนสซาร์นี่กริ้วมากมายนั่นเป็นเหตุให้มีคำสั่งที่ดูร้อนรนมีการทำให้เตาไฟนั้นร้อนกว่าเดิมเจ็ดเท่าและด้วยความที่ขั้นตอนต่างๆนั้นลุกลี้ลุกลนไปหมดทำให้ไฟนั้นก็แรงแล้วเปลวเพลิงก็คลอกคนที่สุมไฟนั้นตายไปบ้างแล้วชายทั้งสามคนที่เชื่อในพระเจ้านี้สุดท้ายก็ถูกจับมัดแล้วก็ถูกโยนลงไปภาพของการข่มเหงที่จะเกิดขึ้นในยุคสุดท้ายก็เป็นแบบนี้เมื่อผู้ที่เชื่อและวางใจในพระเจ้าเที่ยงแท้นั้นจะถูกข่มเหงทุกประการให้เลิกเชื่อเสียให้เลิกกราบไหว้พระเจ้าเสียมาเอานี่พระเจ้าปลอมเนี่ยจริงๆก็คือพระเจ้าจริงหนึ่งเดียวที่ท่านจะต้องนมัสการนะมิเช่นนั้นท่านจะต้องโดนประหารท่านจะต้องโดนข่มเหงแบบนั้นแบบนี้ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราด้วยเช่นเดียวกันแต่ขอบคุณพระเจ้าประการที่สี่นั้นผู้เชื่อนั้นจะได้รับการช่วยกู้อย่างอัศจรรย์สุดท้ายเนี่ยแม้ถูกโยนลงไปในเตาไฟแล้วอัศจรรย์ก็ได้บังเกิดขึ้นก็คือว่าชายทั้งสามคนนั้นไม่เป็นอะไรมากกว่านั้นกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ก็ยังประหลาดพระทัยว่าเอ้าเห็นอยู่สามคนในทีแรกถูกโยนลงไปใหญ่จึงมีคนที่สี่แล้วซ้ำคนที่สี่นั้นเนบูคัดเนสซาร์ซึ่งไม่รู้จักพระเจ้าแท้ยังกล่าวว่ารูปร่างคนที่สี่นั้นดูผิดแผกจากมนุษย์ทั่วไปแต่ดูมีสง่าราศีเหมือนอย่างเทพบุตรทำให้เนบูคัดเนสซาร์ได้เห็นและรู้แน่แล้วว่าแม้จะมีฤทธิ์อำนาจมากมายเพียงใดในโลกนี้แต่ไม่สามารถแตะต้องชายทั้งสามคนที่พระเจ้าส่งทูตสวรรค์ได้มาปกป้องไว้เนบูคัดเนสซาร์รู้แน่แล้วว่าชายสามคนนี้ไม่เป็นไรด้วยไฟเหล่านั้นจึงได้เรียกว่าเมชาคชัดรักและอาเบดเนโกเอ๋ย ออกมาเถิดผู้รับใช้ของพระเจ้าสูงสุดออกมาเถิดเมื่อคนของพระเจ้ามีใจที่จะเชื่อฟังที่จะวางใจในพระเจ้านั่นคือประตูแห่งการอัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน เมื่อเราเชื่อพระเจ้าก็จะทำการของพระองค์ได้เต็มขนาดและนี่คือตัวอย่างที่เกิดขึ้นถ้ามีคนของพระเจ้าที่เชื่อและวางใจในพระองค์อย่างถึงที่สุดข้อพระคัมภีร์ทุกตอนที่ทรงสัญญาก็ย่อมเป็นจริงเพราะอะไรครับเพราะพระเจ้านั้นพร้อมจะอวยพรอยู่แล้วอัศจรรย์ที่สุดคือคนบาปที่รอดไปสวรรค์ได้น้อยกว่านั้นพระเจ้าจะทำไม่ได้ได้อย่างไรขอบคุณพระเจ้าที่ทรงกระทำการ แล้วผลของเหตุการณ์นี้เป็นอย่างไร ในดาเนียลบทที่สามข้อยี่สิบแปดถึงสามสิบนั้นได้กล่าวว่าเนบูคัดเนสซาร์ตรัสว่าสาธุการแด่พระเจ้าของชัดรักเมชากและอาเบดเนโกพระองค์ทรงใช้ทูตสวรรค์มาช่วยกู้ผู้ที่วางใจในพระองค์ไม่ฟังคำบัญชาของกษัตริย์และยอมพลีชีวิตของเขาเดียเสียกว่าจะปรนนิบัติพระอื่นผลลัพธ์นั้นกลับตาลปัตรอย่างเหลือเชื่อจากที่ชายสามคนนี้จะต้องตายอย่างอนาถในกองไฟที่ไหม้อย่างร้อนแรงกลับกลายเป็นว่าไม่เจ็บไม่ตายไม่โดนเผาไม่มีกลิ่นไฟบนตัวไม่มีกลิ่นไฟที่เส้นผมก็ไม่หงิกงอแล้วยังได้เลื่อนยศรับราชการในตำแหน่งที่สูงขึ้นอีกในมณฑลบาบิโลนนี่คือการอวยพรของพระเจ้าแก่ผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์พี่น้องครับช่วงเวลายุคสุดท้ายช่วงเวลากลียุคก็จะเป็นแบบนี้เมื่อจะมีการข่มเหงใหญ่มายังคนของพระเจ้ามายังผู้ที่เชื่อและวางใจในพระเจ้าแต่บรรดาผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์อย่างแท้จริงสุดท้ายเขานั้นจะได้รับการปกป้องจากพระเจ้าในยุคสมัยเนบูคัดเนสซาร์ชายสามคนที่เชื่อและนมัสการพระเจ้าเที่ยงแท้ไม่ยอมก้มหัวให้พระเจ้าปลอมได้รับการปกป้องจากไฟในเวลานั้นฉันใดคนของพระเจ้าที่ยอมตายยอมถวายชีวิตแต่ไม่ยอมก้มหัวให้พระปลอมนมัสการเพียงพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นก็เป็นนิมิตหมายว่าคนเหล่านั้นก็จะรอดพ้นจากบึงไฟนรกฉันนั้นเช่นเดียวกันขอเพียงแต่เรามีขนาดหัวใจที่ไม่เล็กไปกว่าของเมชากชัดรักและอาเบดเนโกชาวยิวเหล่านี้เขาได้รับการเปลี่ยนชื่อจากชื่อของยิวให้เป็นชื่ออย่างบาบิโลน บาบิโลนนั้นพยายามที่จะล้างสมอง พยายามที่จะเปลี่ยนชื่อให้เป็นชื่อที่เล็งถึงการนมัสการพระของบาบิโลน แต่แม้ว่าจะพยายามเปลี่ยนอย่างไรพี่น้องที่รักยิ่ง คนของพระเจ้าก็ยังรักและวางใจในพระเจ้าอยู่อย่างนั้น และสุดท้ายเราได้เห็นว่าเหตุการณ์เหล่านี้ได้พิสูจน์ว่าบาบิโลนไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคนของพระเจ้าไปได้เลย และเมื่อพ้นจุดนั้นแล้ว เรานั้นก็จะได้รับมรดกของดีที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ทุกประการคือพระพรอันหาที่เปรียบไม่ได้ในแผ่นดินของพระองค์ หวังว่าเมื่อวันเวลาเหล่านั้นมาถึง เราจะยืนหยัดในความเชื่อแม้ต้องทุกข์ลำบากเหมือนอย่างชายทั้งสามคนนี้นะครับ และในช่วงปีเก่าที่จะผ่านพ้นไปปีใหม่ที่จะมา สองพันยี่สิบสอง ขอให้พระเจ้านั้นอวยพรให้เป็นปีแห่งการโปรดปรานในชีวิตของท่านทุกคนที่ได้มีโอกาสได้ดูในคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ